สวัสดีครับ วันนี้บิ๊กชอนรถบ้านครับ ก็จะมาเสนอรถมังกรนะครับ หัวเดียวนะครับ เป็นเครื่องฝาทองกระบะสแตนเลสนะครับ คันนี้ขายแค่ 59,000 บาทนะครับ แล้วก็เครื่องยนต์เนี่ยดีนะครับ เกียร์ดีนะครับ แล้วก็เป็นพวงมาลัย ธรรมดานะครับ หรือว่าที่เรียกว่า Power นั่นเองนะฮะ โอเคสำหรับคันนี้นะครับ ก็จะมีตำหนินะครับ ก็จะเป็นสีรอบคันนะครับ แล้วก็จะมีกระจกคนขับนะครับที่ มันขึ้น ไม่ได้นะครับ ก็ต้องให้ช่างแก้วนะครับ ก็ผมขอขายตามสภาพนะครับ คันนี้เนี่ย แอร์ไม่เย็นนะฮะ ต้องบอกก่อนนะครับ แล้วก็สีสัน ตามสภาพเลยนะครับ ตอนนี้รถ คันนี้จอดอยู่ที่ถนนสาธุประดิษฐ์นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ก็โทรมาที่เบอร์ 0854418189 นะครับ สำหรับราคานี้นะครับ ผมคิดว่าไม่แพงนะฮะภาษีก็เพิ่งต่อให้นะครับ แล้วก็เฉพาะคอกสแตนเลสเนี่ย ทำมาก็ประมาณ 20,000 กว่าบาทแล้วครับตีไป 30,000 นะเฉพาะคอกแล้วก็ตัวเครื่องยนต์ก็ยังดีอยู่นะครับ ภาษีก็เพิ่งต่อไป สามารถนำรถไปใช้งานได้เลยนะครับ ไปขนของ ไป บรรทุกไปวิ่งงานได้เลยนะฮะ ก็ เดี๋ยวจะให้ดูเล่มนี่เล่มก็มีครับ เอกสารครบนะครับ ถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างนะครับ ก็ดูรถที่ถนนสาธุประดิษฐ์นะครับ ก็อย่างไรแล้วโทรมาหาผมก่อนได้นะครับ ที่เบอร์ 0854418189 นะครับ สำหรับใครที่ดูมาจากช่อง Big Chorn TV นะครับ ผมลดราคาให้กระหน่ำแน่นอนนะฮะแต่ต้องโทรมาก่อนนะครับ แล้วก็ นั่นแหละไปดูรถก่อนนะเดี๋ยวผมจะ เรื่องต่อรองราคาเดี๋ยวผมจะจัดการให้ ส่วน ถ้าใครบอกว่าเอ้ยจะมาต่อผมเหลือสักคันละ30,000นี่ผมต้องบอกก่อนนะครับ ไม่ได้แน่นอนฮะ ถูกไปนะครับสำหรับรถตัวนี้เฉพาะเครื่องตอนนี้เซียงกงขายกันอยู่ประมาณ 40,000 กว่าบาทนะครับ เครื่องฝาทอง โอเค งั้นเดี๋ยวผมขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่องด้วยนะครับ เพื่อจะไม่ได้พลาดรถ ถูกๆ อีกเช่นเคย ขอบคุณครับ